นี่คือหลอดไฟ LED E ยี่สิบเจ็ด ขนาดยักษ์โครงใหญ่ของ Lumira นะครับผมมีทั้งหมด สี่ แบบด้วยกันนะครับ อย่างแรกเรามาลองที่ตัว ยี่สิบ วัตต์กันดีกว่านะครับ สว่างไหมครับ นี่ดูที่มือนะครับ มันจะเห็นความสว่างชัดเจนนะครับ ถึงกล้องจะจับได้ไม่ค่อยชัดก็จริง แต่ความสว่างจริงๆแล้วสว่างมากเลยนะครับ ต้องเอาลองดูนะครับผม มาดูที่ สี่สิบ วัตต์บ้างดีกว่านะฮะ เปิดแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ สังเกตที่ตรงหลอดไฟนะครับ จะมีตัวกระจายแสงใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่ประมาณครึ่งหนึ่งของหลอดเลยนะครับผม ต่อไปดูที่ สามสิบ วัตต์นะครับ จะเป็นขนาดกลางนะครับ ใหญ่กว่า ยี่สิบ หน่อยหนึ่ง เล็กกว่า สี่สิบ หน่อยหนึ่งเหมือนกันนะครับผม มาเปิดไฟกันดู ปึ๊บ อ่า สว่างเลยนะครับผม อ่า ขนาดนี้เลยนะครับ ต่อไปตัว ห้าสิบ วัตต์เป็นตัวพี่ใหญ่ของเรานะครับ จะเป็นโครงใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีแน่นอนนะครับ ตัวนี้เอาไปลองใช้ดูนะครับ หลอดไฟ Lumira โครงใหญ่นะครับผมมีทั้งหมด สี่ แบบให้เลือกสรรนะครับผม ยี่สิบ วัตต์ สามสิบ วัตต์ สี่สิบ วัตต์ และก็ ห้าสิบ วัตต์
Good news.